สวัสดีครับเพื่อนๆในวันนี้จะมา มากินซอยจุอยู่ วงสลันเนาะ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ทหารพรานไทยเรา ไล่ให้ทหารเขมรมารั้วลวดน้ำมันออกมา เอามาขวางทางลาดตระเวนของเราทุกวันนะครับ เขมรก็จะมาป่วนทุกวันนะเพื่อนๆดู ป่วนของเขาทุกวันเลย ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะ ก็ได้พูดคุยกับอารมณ์กันหลายรอบ เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรา ไป รับชมรับฟังกันครับผม อย่างนี้ก็เจอพี่พรานเราอย่างเดียวครับพี่พรานเราเสียงดังฟังชัดนะครับ ไม่มี หน่อมแนมนะครับผม โอเค
ฮะมึงมาจ่อปืนใส่กูงี้เหรอ เฮ้ยมึงจ่อปืนอ่ะ
គេមួយ តម្រង់ ភ្លើងដាក់គ្នាចេះទេ
มึงจ่อปืนใส่กูทำไม
ធ្វើ មិនត្រូវ
ฮะ จ่อทำไมมึงจ่อเหรอ กูจ่อปืนใส่มึงเหรอ
វាយអ្នកវាយ វាយបាត់មកវិញ
ฮะ จ่อเหรอ
វាធ្វើមិនត្រូវចង់ភ្លើងដាក់គ្នាចេះ។
ตีกับมึงเลยเดียว
ថ្ងៃដាក់នៅនោះបងថ្ងៃឬបង
เฮ้ยตรงนี้กูเดินตลอด
អត់
พูดมาก
ហ៎ហ៎។